สำหรับปุ่ม P1 P2 และ P3 เป็นปุ่มสำหรับการตั้งค่าสำหรับการเซฟ บันทึกวิดีโอ หรือตั้งค่าการปริ้น ปุ่มทั้ง 3 ปุ่มจะสามารถปรับได้โดยขึ้นอยู่กับการเซตของผู้ใช้ การแบ่งหน้าจอแบบ Dual สามารถทำได้โดยกดที่ปุ่ม Left หรือ Right หน้าไหนที่ Active บนหน้าจอจะมีขีดด้านบนและด้านล่างของหน้าจอแสดงเพื่อบ่งบอกว่าหน้าไหน Active แล้ว
สามารถทำ Dual Color ได้โดยการกลับไปที่หน้า Single กด On Color และกด 2 ปุ่มพร้อมกัน จะเป็นการ On Dual Color
การปรับ Auto ใน B Mode เป็นการปรับแบบ Automatic Tissue Optimization โดยสามารถเปิดปิดโหมดได้ กดปุ่มทางขวามือจะเป็นการเปิดโหมด กดปุ่มทางด้านซ้ายมือจะเป็นการปิดโหมด
ในโหมด PW สามารถปรับสเกลและ Baseline ได้ สำหรับการ On Harmonic สามารถทำได้โดยกดที่ปุ่ม Close Harmonic Imaging
วิธีการปรับ Depth สามารถปรับได้โดยปุ่ม Depth โดยโยกลงเพื่อเป็นการเพิ่ม Depth และโยกขึ้นเพื่อเป็นการลด Depth และจะมีค่า Depth แสดงที่หน้าจอมอนิเตอร์
สำหรับการใช้ปุ่มซูม สามารถทำได้ 2 วิธีคือ 1. หมุนปุ่มซูม ภาพจะขยายออก 2. แพนซูม กดปุ่ม 1 ครั้ง จะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมสีขาว สามารถเลื่อนหาตำแหน่งที่ต้องการได้ สามารถปรับขนาดไซส์ได้โดยการกดปุ่มด้านบนของ trackball เพื่อปรับไซส์ และกดกลับ เพื่อย้าย position